อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ กลับมาพบกับผมแอดโก้อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิว Monster Hunter Generation กันนะฮะ ตัวเดโมนั่นเอง ก็วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษหรือเหยื่อของผมนั่นเอง ผมไปเอาตัวแอดมินน้องคิวจากเพจ Stardew Toon มาครับ สวัสดีครับน้องคิว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมจะพาน้องคิวมาเป็นเหยื่อ เอ้ย เป็นแขกรับเชิญในการรีวิวมอนฮันกัน อย่างที่รู้นะฮะว่ามอนฮันเนี่ยมันมีโหมดเล่นคนเดียว และก็โหมดเล่นกับเพื่อนหรือ multiplayer วันนี้เราจะมารีวิวโหมด multiplayer นะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากอะ่ะ เพราะว่าโหมด multiplayer ก็แค่สร้างห้อง แล้วก็ให้เพื่อนเข้ามาจอย ส่วนตัวเกมก็จะเหมือนกับ single player ผมเลยมารีวิวตัว multiplayer เลยแล้วกัน ขั้นแรกนะฮะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวน้องคิวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอสร้างห้องก่อน เข้ามาเมนูก็จะมี
ได้ค่ะ
สองเมนูนะ มี local กับออนไลน์ เรามาสร้างห้องออนไลน์ เอาละ แล้วก็ตัวบน เอา quest ระดับไหนดี
ขอยากสุดเลยค่ะ
ยากสุดเลย แต่พี่ดูแล้วจากฝีมือของเราสองคนเรามาเริ่มกัน <laughs> ดอทมาเกาก่อนแล้วกัน เรามาเริ่มกันที่เกตมาเกานะฮะ เป็น quest แรก เอาตั้งแต่ง่ายสุดไปยากสุดแล้วกัน ช่วยช่วยพี่หน่อยแล้วกัน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เขาจะได้ดูกันหมด จะได้ดูด้วยไงว่าเฮ้ย monster มันเก่งขนาดไหน แล้วฝีมือเรามันเก่งขนาดไหนที่จะสู้กับ monster ได้บ้าง
เอ้ยไม่ noob อยู่แล้ว
นี
ล่ามาห้าร้อยชั่วโมงแหม
่ ห้าร้อยชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวพี่ตั้ง part ก่อน
ใช่ รวมสามภาคนะ
เอาสามภาคห้าร้อยชั่วโมง เฮ้ย เดี๋ยวพี่พิมพ์เลขให้คิวแป๊บหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
อ่ะคิวพี่พิมพ์เลขห้องไปแล้วครับ จอยมาเลย
โอเคค่ะรอแป๊บหนึ่ง
เรามารีวิว monster ตัวแรกของตัว demo นะฮะ ตัวทดลองเล่นของมอนฮัน Gen เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในตัว demo เนี่ยมันมีอาวุธอะไรให้เลือก แล้วมี feature อะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน รอน้องคิวจอยมาก่อนนะฮะ
ถ้าจะตั้ง password อย่างเงี้ยไม่ต้องตั้งก็ได้นะพี่
โอ้โหทำไมมึงใจร้ายกับพี่จังวะ
<laughs>
นี่ไงแบบ
อ่ากำลัง connect
นั่นไง
มาแล้ว
เรามีเหยื่อมาแล้วฮะ player สองอยู่จอขวามือนะฮะ อ่ะเราเข้าไปดูกันเลย กดเริ่มไหมนะ คงไม่มีใครมาเพิ่มแล้วล่ะ อ่าอาวุธมีทั้งห้มดอยู่สิบสองชนิดนะฮะสิบสองหรือเปล่า
โอ
ห้าห้าห้า
เฮ้ยแมวนับด้วยเหรอพี่
มีสิบสี่ชนิด แล้วก็รวมน้องแมวอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเท่อะ
เฮ้ย เราเล่นอะไรดี
อยากเล่นแมวอ่ะเอาทำอะไรได้
มีมีเวลาจับด้วยเว้ย เวลามันให้เราร้อยยี่สิบวิอ่ะ เฮ้ย
เอ้า
เราเปิดขอเปิดนี้แล้วกันพี่ขอกันแลน พอเราเลือกอาวุธพอเราเลือกอาวุธเสร็จแล้วเว้ยคิว
กันแลนเหรอ
มันจะมีให้เลือกสไตล์เว้ย
ค่ะ
อันแรกอ่ะคือ Guild Style Guild Style นี่เป็นสไตล์ดั้งเดิมของภาคที่มันผ่านมาเลยอ่ะก็จะจะมีท่าครบอ่ะเดี๋ยวไอสไตล์ที่เหลือจะถูกลดท่าลดอะไรพวกนี้ก็ว่าไป เดี๋ยวพี่อธิบายทีละสไตล์ Striker เนี่ยจะเป็นสไตล์ที่ อุ๊ย เวลาจะทันบอก Striker เนี่ยจะเป็นเน้นใช้ Battle Art อ่ะ จะมีห้าท่าให้สามท่า Aerial จะเป็นสไตล์กระโดดขี่ เอาคร่าวๆก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวรีวิวกันทีละสไตล์ แล้วก็อันสุดท้าย Adept Style เป็นสไตล์ที่เราหลบการโจมตีของ monster แล้วกลับไปเคาน์เตอร์ เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวพี่จะเล่น Aerial Style แล้วกัน ที่อยากเห็น ออกปืนบินได้ เลือกเลยจ้ะ
เอ
คิว
งั้นคิวค้อนกับ Striker เนาะจะเข้ากันไหมเนี่ย
เฮ้ย ต้องลอง บอกแล้วไง ไอ้นี่ไม่มีถูกมีผิด เล่นเถอะ
อ่าโอเคมาแล้ว
กด start quest เลยนะ อ่า คอยดูถ้าเกิดมีคนตายนะคิววิดพื้นร้อย <laughs> นี่ตัวกากสุดแล้วเนี่ย
คนวิดพื้นต้องพี่นะพี่
เดี๋ยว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 
ไม่มีตายไม่มีตาย
ไม่มีตาย เดี๋ยวดู นี่ นี่ฮะ Aerial มันสามารถกระโดดม้วนไปข้างหน้าได้ครับ ภาคนี้ถือว่าเป็นภาคแรกและภาคเดียวเลยที่ว่าหอกปืนเนี่ยสามารถกระโดดม้วนไปข้างหน้าได้ เดี๋ยวผมกระโดดให้ดู นี่เห็นว่ากระโดดไปข้างหน้าได้ด้วย โอ้ยอย่างรอ ถามว่ากระโดดไปทำไม
พี่พี่
เดี๋ยวจะไปกระโดดให้ดูฮะ กระโดดไปทำไม จะเห็นว่าตัว demo เนี่ยเว้ยคิว
พี่รอคิวดิ
มันมี มันมีแบบ
ค่ะ
มีชี้เป้าด้วยว่ามอนอยู่ไหนอะดูดิ
พี่
โคตรเจ๋ง
เฮ้ยมันก็มีทุกภาคเปล่าภาค demo อ่ะ มันก็จะชี้ให้ดู
เฮ้ยแต่ว่ามันเห็นมอนบนแผนที่เลยนะเว้ย ดูดิ ดูจอล่างดิ เห็นป่ะ
เอามันก็ demo เปล่าพี่
โคตรเจ๋ง
เฮ้ยพี่รอคิวด้วยดิ
แต่ว่า ดูดู status ของชุดก็ไม่ได้เว้ย equip อะไรไม่ให้กูดูเลย เดี๋ยวหอกปืนสาย Aerial จะบินได้ สาย Aerial นะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นสายที่เน้นการโจมตีทางอากาศนะฮะ นี่กระโดด นี่ กระโดดฟันอย่างนี้นะฮะ อุ้ย เฮ้ย กูว่าตัวมันเล็กไปว่ะคิว เนี่ย ตายแล้ว
เฮ้ย
มันเล็กจริงๆอ่ะ อุ้ย
หน้าจอหน้าจอกล้องคิวหายอ่ะ
ฮะ
ไอตัวปรับตัวปรับหน้าจอกล้องคิวอะค่ะ
ปรับหน้าจอกล้องมัน มันต้องไป ใช้ตัวลูกศรแทนอ่ะ
เซ็ต
ถ้าเกิดคิวไม่ใช่นิ้ว สาม ดี เอส นะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีให้ปรับหน้าจอล่างไง
อะไรไม่ยุติธรรมเลยอะ
ต้องรอตัวเต็มมาก่อน เฮ้ย ตัวเดโมจะเอาอะไรมากฮะ นี่
อุ้ยวืดอะเจอคนวืดอะ
อืออ้าวโอ้โหยิงวืด เขินเลยกู วืดทีเดียวห้านัดเลยอะ เอาละฮะ ตัวแรกจะดูว่าเราใช้เวลากี่นาที นี่ ยิง อื้อหือ อ้าว
อุ้ยเหมือนไก่ชนอะแต่ชนไม่โดนอะ
อ่ะ เอา
สวยเอ้าเมื่อกี้วืด
เฮ้ยคิวนี่เล็งพี่วะเนี่ยนี่มันจงใจใช่ป่ะ
เอ้ยคิวไม่ได้ตั้งใจคิวสาบานได้ที่หลัง
ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้ว มันเล็งกูชัดๆเฮ้ยนี่มันแขนส่วนตัวบอกว่าวะเนี่ย
อู้แต่แต่แต่หลงไม่ทัน
น่ะสมหน้ามึง
เอา
<laughs>
<laughs> โหดร้ายอ่ะ
ยิงแม่งโอ้ยได้ขี่แล้วนี่ฮะหอกปืนได้ขี่ ใครจะไปเชื่อว่าหอกปืนขี่ได้ ไงล่ะยางรอเลยอ่ะ
โอ้ยแบบ โอ้ยแบบเหมือนขี่ไดโนเสาร์อ่ะ
งอ กูโดดจนกูขี่ได้อะภูมิใจมาก นี่ฮะหอกปืนแอเรียล
หลังจากที่ล้มไปหลายที
นี่
อืม
ยิง เออ
เฮ้ยนางหนีแล้ว
หนีอีกแล้วมึงไม่เห็นใจกูเลยกว่ากูจะทำมึงล้มได้
<laughs>
กูวิ่งมาไกลให้กูเถอะ นี่ อีกนัด
สักหน่อยแล้วกันโอ้ยคิวลืมเอาระเบิดมา
นี่ขอยิงหน่อยเถอะ นี่ครับนี่คือท่า Battle Art
พี่ล่อมันมาหน่อยสิ
Battle Art ของหอกปืนนะฮะที่เมื่อกี้กดใช้ไปเมื่อกี้ผมกดจอล่างใช้ สะใจมากขอขัดอาวุธแป๊บ เฮ้ยมอนอย่างนี้ คิวใจคอจะวางกับดักจริงดิ
เอาไหนๆเขาก็ให้เรามาแล้วอ่ะมามาลูกมา
ไหนๆก็ให้มาใช่ป่ะขอวางหน่อยเถอะ
เอา
โอ้โหอย่างหล่อไงล่ะพี่หล่อไหมน้อง โอ้โหเริ่มจะไม่หล่อแล้ว
ใช้ยังไงล่ะ อู้อู้ตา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  ตอนนี้ท่าพิเศษมันเหรอ
ใช่ มันจะมีท่าพิเศษอะคิวกดไปเถอะ
กูตาย
รู้สึกว่าเอาหอกปืนมากับค้อนนี้เป็นอะไรที่ไม่ work อย่างแรง
โดพี่นุ๊กเองพี่ก็ว่ามา
เอ้ยจริงๆพี่วิ่งเข้าไปตีเฉยน้องมายิงพี่เฉยเลย
เก่งจริงมันก็หลบได้เว้ย คิวไม่เกี่ยวคิวเล็งหัวอยู่แล้วนะแต่หัวมันใกล้กับตัวเฉย
ไม่ไหวแล้วขอสักนัดหนึ่งเออโอ้โห
พี่โดนคิวอะว่าแต่คิวคิวเนื้อเนี่ย
อะไรเมื่อกี้มันอยู่ในวิถีปืน
กดตัวปะเนี่ยกดตัวปะเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่ได้ส่วนตัวพี่เป็นคน
อู้มาแล้ว
เราแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออก ไม่ได้ส่วนตัวเลยจริงๆนี่ ไม่ได้ส่วนตัวเลยจริงๆนะ
เฮ้ย
เออ
ถ้าสวยนะพี่แต่นกอะ
อืม
<laughs>
น้ำตาจะไหลปตีไก่แจ้ตรงนี้หน่อยแล้ว กระโดดฟันแล้วก็ยิงเออโอ้โห
อู้
ชาวบ้านเรียกว่าว
ดีๆด้วยค่ะพี่ โดนคิวเต็มๆเลย
เฮ้ยมันเป็นอุบัติเหตุคิวพี่ไม่ตั้งใจจริงๆ
อ่าเดี๋ยวคิวอุบัติเหตุมั่ง
เริ่มเกิดการตีกันขึ้นแล้วฮะ
โอ้โคตรสามัคคีกันเลยอะ
จริงๆคิวไปอยู่ฝ่ายมอนหรือเปล่าเนี่ยมอนซื้อคิวไปเลยใช่ป่ะ อุ้ยหลุดแบบ
ตีมันค่ะอุ้ย พี่
ฝากด้วยนะคิว
อะไรเนี่ย ไม่อะคิวก็หลุดมาเหมือน
นั่นจงใจอู้ใช่ไหมยอมรับมา โอ้ยแม่งโอ้โห
ไปพี่อย่าไป
ใจร้ายกับกูจังเลย ใครมีน้องประเภทนี้นะฮะบอกเลยว่าเอาขี้เถ้ายัดปากเลยครับอย่าให้เกิดไม่ใช่แล้ว
น่ารักค่ะ เฮ้ยออกจะน่ารัก รักคิวด้วย
ไปเลยไปเลยเร็วโอ้โหนี่เราจะใช้กี่นาทีเนี่ย
เดี๋ยวซี่คิ้วขัดขัดอยู่ เอ๊ะ โต
นี่กดอันติเลย
ถามจริงๆนะพี่เป็น hunter
อัดหน้าอือ
โอ้ อุ้ยสวยค่ะพี่
ยังรอ
มันเป็น ซีนแรกที่พี่ไม่นกอะ
โอ้ยกูกูหล่อตั้งหลายซีนไม่ไม่ชมกูเลยดู
ก็ไม่เห็นน่ะ
เอ้าเกือบโดน รู้สึกมันถึกลึกเหลือเกินวะมันถึกหรือว่าเราทำ damage ได้น้อยวะคิว
ระดับ high rank เลยป่ะเนี่ยถ้าเทียบอะรู้สึกมันตายยากจังเลย
เออ ตายยากจริงนะเนี่ย เอ้า
นี่
ครับครับพี่ยอมครับตานี้พี่ให้น้องเลย
โอ้โหพี่วืดอีกแล้วอะ
ตัวมันเล็กนี่เฮ้ย
คิดว่า
ดูตัวดิ ยิงแม่งเอออ้าวเชี่ยโอ้ยยิงไม่รู้สึกเลยอ่ะ
คิดว่าพี่เลือกอาวุธมาผิดแล้วแหละตัวน้อยๆน่าจะเอาอาวุธที่ว่าตีได้แบบไม่ต้องเล็งดีกว่า
กูที่จริงกูไม่น่าเอาสาย aerial มาเลยแหละ สาย aerial นะครับเวลากระโดดตีกลางอากาศมันจะ reload กระสุนให้ด้วยให้โดยอัตโนมัตินะฮะอย่างอย่างที่เห็นอยู่เมื่อกี้แล้วพอลงมาที่พื้นนะครับของหอกปืนเนี่ยมันจะเป็นการยิงกระสุนหมดแม็กเลยนะฮะ ใช้ Wyvern Fire ก็ได้ด้วย
พี่ระวังอุยแต่
อุ้ย จากใจเหรอ <laughs> โดดไม่โดนเขินเลย
พี่หนูมีคำถามค่ะ
อ่ะถามอะไรครับ
พี่เป็น hunter พี่เป็นนก
พี่ว่าพี่เริ่มสับสนแล้วเนี่ย
หนูเห็น พี่วืดตลอดเลยอ่ะ
เชื่อ
พี่พี่เอาอาวุธมาผิดนะหนูว่า
ถึงกูเป็นนกกูก็นกฟีนิกซ์เว้ย กูฟื้นจากกองเถ้าถ่านสัตว์
ก็เป็นเป็นปุ๋ยจังเลยพี่
กูรู้สึกกูจะเป็นนกนิรันดร์เลย
หอนเคี้ยวสนุกเลย
เฮีย ทำไมความหมายมันเฮี้ยจังวะ
คือแบบต่อให้เกิดใหม่พี่ก็ยังเป็นนกใช่ป่ะ
โอ้ยกูน้ำตาไหลแล้วกูขอเป็นคนเถอะไม่เอานก เอาเชี่ยโอ้ย ทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ กระโดดยิงมึง เอออ้าวอุ้ยผิดด้าน เขินเลยเนี่ย มึงอ่ะอุ้ยเอ้าโทษทีอุบัติเหตุ
ตาย พี่อะ
เฮ้ยจริงๆพี่ไม่ได้ตั้งใจ ว้า
คนดูเขาเห็นนะพี่พี่จะไปเถียง
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิวคิวนี่เอาคืนเลยเหรอ
ไอ้คิวไม่ได้ตั้งใจพี่อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้พี่ก็บอกคิว
กูไม่เชื่อ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอใช่ไหมเอาโอ้โหกูปิด โอ้เอา กูว่ากูว่านี่มันส่วนตัวแล้วคิว
ไอ้อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้
อุบัติเหตุอีกแล้ว
มืดอีกแล้วอ่ะคือแบบอยากให้ผู้ชมแบบ มองจอคิวมากเลยอ่ะพี่มืดบ่อยมาก
โอ้ยคิวพูดซะขนาดโอ้โหนี่มัน ตีกูไม่หยุดเลยอ่ะ
<laughs> อุบัติเหตุแบบนี้อุบัติเหตุ
กูไม่เชื่อละ เอาใช่ไหมนี่มึงยิงต่อไป
เอาเลยพี่คิวรอให้
เอา กูไม่ได้ตีมอนเนี่ยพอกูจะเข้าไปตีกูก็ตีวืดทำไมชีวิตกูมันบัดซบอย่างนี้วะ
มีคำถาม
ทำให้รู้นะฮะดอทมาเกามึงอย่าเอาหอกปืนมายิงนะ เป็นอะไรที่สิ้นคิดมากเลย
หนูว่าพี่ไม่ใช่ hunter แล้วแหละพี่เป็นกระสอบทรายนี่แหละพี่อุ้ยจะตายแล้ว
อู้อ้าว เออ ก่อนจะตาย
แบบมันเหนื่อยกว่า
นี่นะครับยังไม่ถึงไอตัวนาการนกคู่กันเลยนะ
น้องคู่คิวยังไม่เคยลองเลยอ่ะ
ไปเดี๋ยวพี่พาไปเลยเชื่อมือพี่ได้
อ้าว คิวมาผิดแมป
ว้าย
เขินยังเลยอ่ะ
เขินเลยนัดเป็ดเลยไหม
อืมแต่ก็ไม่เท่าพี่โก้นะ
โฆษณาเพจเขาฟรีๆเลย
ไม่รอมันนอนก่อนแล้วพี่
นี่
รักหลับ
นั่น อะไรคิวเจอนี่เออปล่อยอันตีอีกลูก หล่อไหม หล่อกว่านี้ก็วิลลี่แล้วน้องไปในมุกเก่าแล้วหล่อกว่าพี่ก็ณเดชน์แล้วเนี่ย เอา
วิลลี่นี่ใครคะ
ตายแล้วเด็กยุคใหม่ไม่เกิดไม่ทันวิลลี่ อะไรเนี่ย
วิลลี่ไหนคะ
วิลลี่แม็กอินทอชไม่รู้จักเหรอ
ไม่อ่ะใครแต่งงานใครแต่งงานแล้วแบบคิวไม่จำอ่ะออกจาก
รู้สึกว่ากูแก่เหลือเกิน
list คิวเลย
โอ้ยเกิดทันด้วยเหรอวะเอ้าหลุดแมป โอ้ชีวิต
พี่ไม่งามเลยอ่ะ
ไอ้ อืมแม่ง
ทันไหมทันไหม
โอ้โห
ไม่ทัน
คิวทำไมมีแฟลชไม่ยอมปาตั้งแต่แรกวะ
เอ้าคิวก็ลืมคิวก็เพิ่งกลับมาเล่นพี่ก็
มีการลืม อย่างนี้เขาเรียกจงใจลืมนะเนี่ย
ไม่มี
แม่งเดี๋ยวดูนะ
พี่คะรอเขานอนก่อนดีไหม
รอนอนอ่าได้คิวอยู่นิ่งอยู่นิ่งพี่มีอะไรจะให้
ไม่
นี่อ้าวโอ้โหเจ้าระเบิดขี้ปลาใส่หัวเอาไป นี่นี่โอ้โหดู ดูมัน
นี่แน่
ถ้ามึงจะทำกูขนาดนี้ไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้
พี่พูดเองนะ
กูประชดกูประชดกูว่าแหละเรียกเรียกกูเหมือนเดิมเลย สัตว์เลย
โอ๊ยถ้าพี่จะเรียกหนูอย่างนี้นะพี่ไม่ต้องเรียกหนูน้องเลยก็ได้
จัดไปอีคิว ปึ้ง
ชึบชึบชึบแหม เนี่ยค่ะคิวช่วยพี่จะได้ไม่นก อ้าวพี่พูดตรงนี้ทำไม
กูกระโดดมืด
เดี๋ยวคิวช่วยพี่เดี๋ยวคิวช่วย อ้าว
นี่ขอตบหล่อๆสักตาอือโอ้โห
พี่
ทำไมมัน มันถึกจังวะ มึงสักมหาอุดเหรอ นี่ อืม ที่จริงมันมันอึดหรือว่าเราตีกากวะ กูเริ่มสงสัยจริงๆแล้วเนี่ย
คิดว่าน่าจะเป็นที่อาวุธเราด้วยนะพี่ ถ้าไม่ใช่ก็คนเล่นนะ
โอ้ยคิวแม่งโหดร้ายว่ะ
ไม่น่ารักไม่ใช่คนโหดร้าย
คือ โอ้ กูโดนเลยเนี่ยเต็มโปรตีนเลยอ้าว มาล้มอยู่ตรงหน้าเอ้ามืออีก
โอ้โห
เอ้าตกแมปอีก
คิวขอโทษ
กูไปทำเวรกรรมอะไรไว้เนี่ย
อุ้ย
บอกพระเจ้าเลยว่าถ้าเกิดจะลงโทษกูนี้กูสำนึกแล้ว เหลือสิบนาที กินยา
ไม่เป็นไรพี่
จะหมดเวลาแล้ว
นี่แหละจะได้รู้ไว้ว่าพี่โก้ก็เป็นคนอย่างนี้แหละถึงเวลาจริงๆอะยกงานให้น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานนี้ปิดเองได้ จริง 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 ไม่ไม่ไม่ได้เอา เอาล้มงี้สวยดิ จบแล้ว
ตบมือตบมือ
นี่คือมังกรตัวที่ง่ายที่สุดของเดโมนะฮะ
นี่มังกรเหรอพี่แถวบ้านคิวเรียกขี้กระปอมอ่ะ
เรียกกระปอมภาษาท้องถิ่นมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเป็นคนเหนือจริงๆเป็นคนเหนือ
เหนือเหนือชัยภูมิ
อีสานเหนือ อีสานเหนือ
แม่ เออ จบเรียบร้อยนะฮะ ตัวแรก
ว้าว
โหดสัตว์รัสเซีย กดโนนะคิวกดโน
โอเคค่ะ
ไป เดี๋ยวเราจะสร้างห้องใหม่
อ่าตัวต่อไปกัน
สร้างห้องใหม่เหมือนเดิมนะ เอาตัวต่อไป เดี๋ยวพี่พิมพ์แค่เลขห้องก็ได้ปะ ต่อไป
ค่ะ รหัสเหมือนเดิม
ตัวนกฮูกนะฮะ
นกฮูก